นายอำเภอชะอำลงพื้นที่ช่วยโบกรถติดขัดหลังเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำขวางถนนค่ะ วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจตรีอติชาติโพธิอะ สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะบรรทุกยางแตกพลิกคว่ำขวางถนน มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายบนถนนสายบายพาสชะอำปราณบุรี หลักกิโลเมตรที่ หกบวกห้าร้อย ขาล่องใต้ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานกู้ภัยสว่างสรรเพชรเข้าให้การช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุเป็นจุดกลับรถเขาหนองวัว พบรถยนต์กระบะบรรทุกเส้นก๋วยเตี๋ยวแผ่นเกี๊ยวมาเต็มคันรถ ป้ายทะเบียน สาม ทพุเท่าสอเสือ สองห้าเก้าแปด กรุงเทพมหานคร สีบรอนซ์ ในสภาพยางล้อหลังซ้ายระเบิดทำให้ตัวรถพลิกคว่ำขวางถนนเลนขวาสุด ส่งผลให้การจราจรติดขัดยาวกว่า หก กิโลเมตร กู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บติดภายในรถหนึ่งราย ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำทราบชื่อคือนายศักดาศรีสุวรรณอายุ ห้าสิบแปด ปีเป็นคนขับรถ โดยที่เกิดเหตุได้มีนายแก้วคงวงในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ขณะไปปฏิบัติหน้าที่ตรวจพื้นและตรวจเส้นทางการจราจรบนถนนในพื้นที่เมืองท่องเที่ยวชะอำผ่านมาพอดี จึงลงมาจากรถเข้าให้การช่วยเหลือ ให้โบกรถให้จราจรในที่เกิดเหตุ เพื่อเร่งระบายรถที่ติดขัดเป็นทางยาว โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงจึงสามารถระบายปริมาณรถยนต์ที่สะสมบนถนน และเปิดการจราจรได้ตามปกติ